สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพวกเราอีกแล้ว เย้วันนี้พวกเราอยู่ใน map Dodgeball Legends ใช่ไหมชาย
ใช่ครับผม
อ้าวแล้วทำไมเกมมันเริ่มมาเนี่ย
อ้าวใครเขาจะรอคุณพูดเหรอฮะ
Dodgeball เป็นแบบว่าให้เราปาใส่เพื่อนนะเป็นลูกบอลปาใส่เพื่อน
ใช่ เราจะแต่นี้เรามาแบบทำ challenge ก็คือใครชนะก่อนก็คือชนะเลย
อ่าเราจะเล่นประมาณห้าแมตช์ไหม
อ่ะห้าห้ารอบ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอือหือ
เฮ้ย เฮ้ยโหจอจอผมปาไม่โดน ฮะแน่ วาบวาบอันแน่ อีมันสามารถเอาลูกบอลปาสกัดจะได้นะ
อุ้ยลูกสายฟ้า
อุ้ยชายนิดเดียวเฉียด
อุ้ยอุ้ย
โดนโดนโดน
เดี๋ยวผมผมฟ้าไม่โดนเข้าเลย เรียบร้อยเต็มเต็ม
โดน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 
เอ้ยมาสิ
เอา
หนีผมหนีผมหนีใครอยู่ให้โดนล่ะ
คุณหนีทำไมชาย
เอ้าใครจะอยู่ให้คุณตีล่ะโอ้โหเอ้ยไม่ให้คุณปาล่ะ มาสิ มาสิ
เดี๋ยวก่อนนี้เราต้องเล่นแบบตั้งใจเล่น
คุณเล่นเหลือนิดเดียวนะ
อุ้ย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 อะไรอ่ะ มามาเอามีห่วงบ้าตรงนี้ด้วย
โอ้โหเฉียวหน้า
อุ้ยเกือบ
เฮ้ยนี่ไงของดี
มีระเบิดมีระเบิดมีระเบิด
อ้ย
อุ้ยุ
โอ้ย
อุ้ย อ้าว ระเบิดทีเดียวจบเลยอ่ะ
โกงจังเลย
เอาใช่ระเบิดทีเดียวจบเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเหมือนรู้สึกว่ามันจะมีให้สุ่มพลังอะนะคุณติน
ใช่เหรอ
ใช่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 
อ๋อตอนนี้เรายังไม่มีตังค์เลยนะ ตังค์จะอยู่ตรงนี้ทุกคนเน่เน่เน่ ไปอีกสองวิเริ่มเกม
มารอบแรกคุณชนะผมรอบต่อไปผมไม่แพ้คุณแน่
อันแน่ อันแน่ตอนนี้ลูกบอลเราก็ปาไปมั่วๆเฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ลูกระเบิด
วิ่ง ป้งอุ้ย
โอ้โห ไม่ไม่โดนไม่โดนดีนะผมยังเหลือเลือดอยู่
ยังไม่โดนแบบว่า headshot เต็มๆนะ
อืม อุ
เอ้ยโดน้โดนโดน
ย
เฮ้ยฮันแน่ฮันแน่
ผมไปละผมไปละ
สายฟ้า
โอ้ยอ้าว อะ
<laughs>
อะไรเนี่ย
เอาสองแมตช์แล้วนะชาย
คุณขี้โกงมาแหละ
เปล่านะผมก็ปาปกติ
ผมไม่เชื่อ
เอาผมให้คนลองฝึกซ้อมดูก่อน
ไหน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 ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะผมจะบอกให้ โอเค
หรือว่า
ผมเข้าใจแล้วมาผมพร้อมหนึ่งหนึ่งกับคุณแล้ว
หรือว่า อี พี นี้คุณจะแพ้ผมแน่
เรียบร้อยผมบอกแล้วผมเข้าใจเกมแล้ว
ลองดูก่อน
ผมเล่นซูมระยะใกล้ดีกว่า อุ้ย
แน่ปาลูกบอลสกัด
กระแทก นี่
ปาลูกบอลสกัด อี
ผมเล่นมุมมือนี้บอกเลยผมชนะ
อ้าวแล้วผมแพ้แบบงงๆ
คุณผมบอกแล้วอย่าให้ผมได้ฝึกซ้อม
อ่าเคเคเคงั้นผมขอลองบ้าง
อ่าเท่ากับสองหนึ่งกันแล้วตอนนี้
สองหนึ่งแล้ว
โอ้เกมอีกสองรอบดูซิใครจะชนะสองรอบต่อไป
หรือว่าเราจะเพิ่มไปสิบแมตช์ใช่
อ่ะซิงแมตช์เลยเหรอ
เอาไหม
ก็ได้
มามามาคลิปจะได้ยาวๆสนุกสนุก
นะผมเล็งประมาณนี้โอ้โหไม่โดน เรียบร้อย
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเชียวเชียวเชียว
เฮ้ยอ่าเสร็จผมละอุ้ย
เราเล่นแบบสูตรระยะใกล้
อ้าว อะไรเนี่ย
ผมไม่รู้
เดี๋ยวเหลือกี่รอบนะสองรอบ ตอนนี้เหลือหนึ่ง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อตอนนี้สิบแมตช์
หนึ่งสาม
สิบแมตช์สิบแมตช์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเครอดไปเราเล่นไปกี่รอบแล้วสี่ใช่ไหม
ไม่ไม่เรานับเป็นจำนวนว่าใครถึงสิบก่อนดีกว่า
โอเค
โอ้โหชายตอนนี้หนึ่งสามอะนะ ปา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 อุ้ยอุ้ยลูกระเบิดลูกระเบิดระวังระวัง
อุ้ย อุ้ยไม่โดนไม่โดน
อุ้ย ผมเสียวจังเลย
อ้าว เอาไงคุณตีนไม่มีลูกกันนะ
ผมมีอยู่ ผมมีอยู่ ผมมีอยู่ผมมีอยู่
เขาปาโม่จริงคนนี้
มาชายผมไม่กลัวคุณหรอก อุ้ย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 
อืมเป็นไงล่ะเจอสูตรผม ไปเลย
อุ้ย
อุ้ยลูกดีอะ
ปิกาจู สายฟ้า
โอ้ไม่นะเรียบร้อยไม่โดน
เอาลูกบอลกับลูกบอลลูกบอล ไอ้เหี้ย
ผมไปแล้วผมบอกเลยได้แหละโอ้
โอ้โหโอ้โหรัวรัวรัว โอ้โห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 อะไรอ่ะ
เรียบร้อยสักสักลูกหนึ่งสักลูกหนึ่ง คุณจะมงมาลงมาเหลี่ยมอะไรกับผมเรียบร้อยผมบอกแล้ว
โอ้โหนิดเดียว
ผม ผมชนะคุณสองรอบแล้ว
ว่าสามสองอยู่
โอเค
ผมนำผมนำผมฝึกวิชาการปามั่วก่อนนะชาย
มาตอนนี้ผมก็ปาไปซิ
เกมนี้ต้องเล่นกับหลายๆคนนะ
เรียบร้อยเต็มข้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้ต้องเล่นกับหลายๆคนนะชาย
ใช่ เรียบร้อยมันจบง่ายจังอ่ะรอบเนี้ย
ผมกำลังพูดอยู่เลยรอบนี้โมคะโอ้โห
อ้าวไม่ได้ไม่ได้สิโอ้โหคุณเหลี่ยมอ่ะ
ผมกำลังพูดอธิบายคนดู
อ๋ออธิบายเลย
ให้ผมได้ไหม
ไม่ให้อ่ะ
โอเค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 
อ่ะให้ก็ได้ให้ก็ได้สงสาร
โอ้เมื่อกี้ผมโดนบิด
ไหนผมลองใส่โค้ดดูซิเขามีโค้ดเกมให้นะ รีดีมไปเลยอ้าวใส่ไม่ได้
มาเลย อุ้ย
อืม
อันตราย
อุ้ยเรียบร้อย
โอ้โหอะไรอ่ะ
มันดูง่ายจังเลยอ่ะ
ผมยังปาไม่โดนเลย
หมดแล้วผมเป็นตัวตึง
ตอนนี้เท่าไหร่ละสี่เท่า
ใช่เอางี้ดีกว่าใครถึงสิบก่อนชนะ
ก็ใช่ไงอันนี้คือแพ็คอะไรอะทุกคน อ่าแล้วทำไมเราไม่ได้เงินอ่ะชาย
ผมจะรู้ไหมล่ะ
เวลาปะ
อ๋อหรือว่าเราเล่นในเซิร์ฟส่วนตัวเลยไม่ได้เงินเพราะว่าตอนนี้เราเล่นในเซิร์ฟส่วนตัวนะ
Energy Energy
บอลไม่โดนเลยอุ้ยของดีเรียบร้อย
อะไรอ่ะโอ้ห้าสี่
ของดีของดีโถผมเกือบพลาดไปละ
โหอะไรชายอ้าวชายคุณมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไหน นี่เพื่อนคุณหนีใช่ปะ
อ่าอันนี้มันเป็นรูปคุณนะในหน้าจอผม
อ๋อเหรอ ว้าเกือบโดนแล้ว
ผมปาไม่โดนเลยมาแน่ปาบอล
มาเซ่ จังหวะนี้แหละเรียบร้อย
หกสี่โอ้โห my god
ทำไมมันชิวขนาดเนี้ยฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะ
อ่าได้ได้ผมฝึกปลาก่อนนี่ตอนซ้อมปลาโดนทุกดอก
สิงสนามซ้อมเปล่าคุณอะโธ่
หมูสนามจริงนะ
ฮะ
หมูสนามจริง
สิงสนามซ้อมพาม เรียบร้อย
โดนได้ไงอ่ะ
ผมโหดเกินเนี่ยผมเล็งไว้ล่วงหน้า เรียบร้อย
อะไรอ่ะเจ็ดสี่โอ้โหชีวิต
ผมไม่ยอมต่อให้คุณชนะหรอกนะ
เกมนี้ผมต้องเอาคืนมาให้ได้สักสองแมตช์
คุณแน่ใจ
ทำไมเขาปาโดนเอ้ย
คุณแน่ใจ
ชายคุณเปิดโปรมะเนี่ย
เอ้านะคุณแน่ใจ
แปดสี่โอ้ตามยากเลยนี้
ผมบอกแล้วแล้วแรกอะผมก็อ่อนให้คุณหนึ่งนั่นแหละอย่าให้ผมเอาจริง
อ้าวอยากให้ผมเอาจริงเหมือนกันชาย
ผมรู้สึกว่า มันจะจบไวไปนะ
จบไปไปเหรอ
ใช่รอบนี้ผมต่อให้คุณแล้วกันนะ
ไม่ต้องต่อเล่นเลย ผมไม่ชอบคนต่อให้
อ่าโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะ
โอ้ทำไมเลือดผมเหลือน้อยกว่าเขาเนี่ย เฮ้ยชายผมได้เงินแล้ว
ฮะ
ได้เงินมาแล้ว
มาจากไหนอะ
ไม่รู้
อุ้ยลูกเดียว
อุ้ยลูกเดียวเสียวเสียวเสียว
เงี้ยวอุ้ยเฉียวหน้าเฉียวหน้า
กันแน่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่นะเก้าเก้าสี่ใช่ไหม
ใช่ โอ้ชาย ผมยกให้คุณชนะเลยก็ได้อะเกมนี้เกมนี้อะ
บอกแล้วคุณก็ไม่มีทางชนะผมหรอกนะโอเคถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย